วันนี้จะส่งต้นกล้าไผ่ตงลืมแล้งแบบต้นชำนะทุกคนก็ ชุดนี้25 ต้นนะ นี่ก็แบ่งเป็นชุดละ10 ต้น2ชุดแล้วก็ชุด5ต้น1ชุดนะ ก็สำหรับเดือนนี้ต้นกล้าไผ่ตงลืมแล้งแบบต้นชำของเราเหลืออยู่150 ต้นนะทุกคนสำหรับเดือนนี้นะที่ส่งได้นะ ก็จะพร้อมส่งประมาณ สิ้นเดือนนี่แหละประมาณวันที่28ถึง30นะ เหลืออยู่150 ต้นสำหรับใครที่สนใจ แบบต้นชำก็ ให้ติดต่อ สอบถามมาทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ราคา เดี๋ยวจะพยายามให้ราคาไว้ที่ใต้โพสต์กันแล้วกันเนาะเผื่อเพื่อน ก็ไม่ค่อยดูกันหรอกส่วนใหญ่ก็ถามมาอีกอยู่ดีนะก็คือต้นกล้า แบบชำนี้ทุกคนจะเป็น ชำลงถุงดำจนรากเดินแล้วนะ ก็คือพร้อมปลูกเราก็จะห่อเก็บความชื้นแบบนี้เพื่อที่จะ แพ็คต้นล็อกไปกับกล่องนะทุกคน แบบต้นชำนี้ก็รับประกัน2 เดือนหลังการปลูกเหมือนกันทุกคน ก็จะโตเร็วกว่าแบบกิ่งตอนประมาณ 1-2 เดือนนะเพราะว่ารากเขาได้ซ้อมเดินไปในถุงดำแล้ว ถุงดำที่เราใส่เป็นแกลบเผาไปนะก็คือมีสารอาหารด้วยในถุงนะเขาก็ได้ซ้อมแบบรากซ้อมเดินแล้วเหมือนลงคล้ายๆกับปลูกลงดินอ่ะแล้วก็เริ่มออกใบ ประมาณนั้นก็เลยจะทำให้โตเร็วกว่ากันเด้อใครสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ทุกคน